คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊ก็ยังจะพาคุณผู้ชมมาที่งานทำบุญวันเกิดของบอยปกรณ์และมากกี้เพราะหลังจากที่เมื่อวานได้เห็นบรรยากาศในการขายเสื้อทำบุญกันไปแล้ววันนี้เจยังมีภาพการร่วมกิจกรรมสนุกๆมาฝากกันต่อโดยก่อนจะเริ่มกิจกรรมกับแฟนคลับน้องวันใหม่ก็มีโชว์เล็กๆน้อยๆให้ได้รับชมกัน
วันใหม่วันนี้วันใหม่จะมาโชว์เต้นไหมคะ อ่า กำลังเข้าสู่บริการรับ พร้อมไหม โอเคหนึ่งสองสามท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจอีกทีอีกทีหนึ่ง สองสาม ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะคะ แน่ใจนะคะว่านี่คือโชว์การแสดงของวันใหม่ ถ้าบอกตรงๆว่าบอยกับมากกี้ เต้นแรงกว่าน้องเยอะเลยค่ะอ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 ่ะ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
คุณผู้ชมคะ นอกจากการโชว์เต้น แอะ ของบอย มากกี้ และวันใหม่แล้ว ในวันนี้ยังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ที่บอยปกรณ์เตรียมไว้ให้มากกี้อีกด้วย
พอดีผมเห็นปีที่แล้วนะฮะมากกี้แบบว่าเห็นแฟนคลับได้ของขวัญตุ๊กตาหมีอิจฉามากอยากได้มากผมเลยจัดมาให้มากกี้วันนี้ครับผม Happy birthday to you Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดครับผม เอาไปนอนกอดแทนตัวผมได้ จริงป่ะจริงป่ะ ก่อนวางไว้ก่อน
ตัวนายนะพุงใหญ่เหมือนกัน
ไอ้พวกใหญ่อย่าน่ารักนะ
เอ๊ะเอ๊ะพูดซะขนาดนี้ แฟนคลับก็จิ้นกันกระจายสิคะคุณนะอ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 ัง
เอาเป็นว่าตุ๊กตาหมีสักตัวดีไหม เอาที่ตัวใหญ่ที่กอดน้องแล้วอุ่นดีให้มันเซอร์ไพรส์เธอให้เธอยิ้มเมื่อได้เจอ
คุณผู้ชมคะหลังจากบอยเซอร์ไพรส์มากกี้แล้วบรรดาแฟนคลับก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ทั้งบอยและมากกี้เช่นกัน
ได้ฮะ อ๋อ Happy birthday ขอบคุณครับ อ๋อ ร้องเลยเพลงนี้ขี่สูงร้องไม่ได้
หลังจบการเซอร์ไพรส์กิจกรรมร่วมสนุกลุ้นของรางวัลก็เริ่มต้นขึ้น
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
ลากบุญ
ลากบุญ
ลากบุญสอง
ลากสอง
โดยรางวัลสำหรับผู้ชนะก็คือ
สวยงามมาก
วันนี้มากันยังไงคะ นั่งอะไรมานะคะ
นั่งเครื่องมาจากนครศรีธรรมราชนะฮะ วันนี้มายังไงครับ
รถเมล์
โอเค
แม่
เดี๋ยวโทรไปบอกแม่นะฮะว่าแม่จ๋าอีกสิบชั่วโมงเจอกันนะ ปั่นจักรยานกลับไปนะ
ฉันบอกแล้ว ว่าคนมาจากต่างจังหวัดจะเอากลับยาก
เนี่ยแหละของรางวัลสไตล์เรา
แอะบอยคะ มากกี้คะ วันหลังจะซื้ออะไรมาแจกเขาเนี่ยช่วยคำนึงถึงความยากลำบากในการเอากลับบ้านด้วยนะคะคุณเนาะอ๋ออ๋ออ๋ออง
เขาเรียกว่าทุกขลาภแบบเคยได้ยินป่ะ
และฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง